อยู่นี่บันไดกลาง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหาพี่แล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยเปราะมากเลย
จะตายพี่
จะเทกสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์
ตาย
World by Web นะครับผมเราเคยมาทำกันแล้วนะครับโปรโมชั่นของเซิร์ฟนะครับก็ได้เป็นโปรใหม่เรียบร้อยแล้วนะ2วันที่แล้วแล้วมั้งก็โปรโมชั่นก็จะมานี้เลยนะครับผมจะมีตู้สุ่มกาชาเนี่ยมา เหมือนรอบที่เราจะไม่มีปะจำไม่ได้เหมือนกันสูงสุดก็จะมีตั้งแต่มีเซต50ก็เป็นเซต 1K นะครับก็อาจจะงงๆหน่อยนะบางคนแบบไม่เข้าใจเซต300ก็จะเป็นเซต 2K แล้วก็สูงสุดจะเป็นเซต1000จะเป็นเซต 3K นะครับประมาณนี้ได้เบ็ดตกปลาไปด้วยนะใครที่เติม110 บาท ส่วนเติมเงินสะสมนะครับ 3,000 บาทก็จะมีทั้งตัวละครแล้วก็มีทั้งเซตเลยนะครับผมประมาณนี้นะ แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็น ของในตู้กาชานะครับแล้วก็ของในกล่องที่จะเติมได้นะครับก็จะมีตามนี้เลยดูเอา แล้วก็ของไอเทมฟาร์มเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ เดี๋ยวผมไปฟาร์มให้ดูด้วยแล้วกันเนาะฟาร์มให้ดูด้วยแล้วก็กดตัว P นะ แปะแล้วก็ระบบตกปลาก็ตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวละครเนี่ยจะมีตัวละคร ไอตัวตะแกนอ่ะเคยเล่นในอ้วน ก็350 บาทนะครับก็ชิวๆมี10ตัวในเซิร์ฟ แล้วก็สูงสุดจะเป็นตัว800ไม่บอกมกโอ้ยจำได้เลยนะไม่บอกมกโอเคประมาณนี้นี่ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ตกปลานะครับก็อยู่มันจะเขียนว่าตกปลาเลยนะแล้วก็เข้ามาตรงนี้นะเพื่อ สุ่มกาชาปองนะครับแล้วก็ตกปลาได้เลยนะแต่เราจะสุ่มกล่องให้ดูก่อนนี่ แล้วก็จะมี ตัวสุ่มด้วยนะ สุ่มกล่องแล้วกัน แล้วจะเป็นต่องอะไรกล่องตัวละครนะครับอุ้ยเปิดมาได้แรเลยนะ แต่เราอยากได้เป็นซันจิป่ะ แต่ว่า SS ก็ตัวเท่าไหร่วะตัว 3,000 นะครับก็จะสุ่มยากหน่อยอุ้ยได้ซันจิ ไป เรดดอปก็ไม่ได้แย่มากนะครับเพราะว่านี้มันเป็นตัว 3,000 นะก็จะสุ่มยากๆหน่อย ผมว่าได้ซันจิมาก็คุ้มแล้วนะ สำหรับผมนะ เมื่อกี้ให้น้องสุ่มไอ้ไปอ่ะ มันไม่ได้เลยได้แต่อุซบ ก็ได้เป็นซันจินะครับประมาณนี้เดี๋ยวสุ่มกระชายให้ดูนิดหน่อย เก็บไปก่อนนะนี่ไม่น่าได้ใช้ เดี๋ยวนี้ให้น้องนะครับเป็นตัวละครตัวนี้ ไปตัวไหนวะ อ๋อนี่มาล่าไอชิ้นนี่ชัวร์ มาเทรดมา เดี๋ยวเก็บไว้ให้น้องเดี๋ยวค่อยกันเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ มาเทรดชัวร์มันชัวร์เนี่ย ชัวร์เลย เฮ้ยเทรดสิเฮ้ยจะเอาของไหม ผมไม่ได้เปิดไมค์ดิสเนี่ย เทรดครับสุดหล่อ มันลำอะไรวะเทรด มันเทรดไปได้เหรอ แม่งกว่าจะเทรดไอ้ห่า ลำไปเป็นชาติอะ โอเค ก็อันนี้จะเป็นตู้ต่างๆเดี๋ยวกดตัว P ให้ดูนะครับอ้าวไม่มีตัว P เหรอตัวโอโตเป็น ออเวลาเหมือนเดิม น่าจะมีตู้คราฟอยู่นะครับนี่ตู้คราฟ ก็ ต่างๆนานา มีหมดทุกอย่าง เนาะประมาณนี้ นี่น่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นของเติมนี่จะเป็นฟาร์มใช่ถูกละ มาสุ่มกัน ปึ๊บ ได้เป็นแวน ปึ๊บ แวน นี่เป็นตัวนี้บวก2 MK ของเต็ม เซิร์ฟก็เพิ่งเปิดตะกี้เลยนะ หมายถึงเพิ่งปรับปรุงเสร็จนะครับ ตะกี้เลย เอาฟาร์มเอาออกก่อน เอาเป็นเอาเติมกัน ปึ๊บ ของดีป่ะนี่ได้เป็นอุ้ยได้เป็น MK พันเลยนะครับ คุ้มจัด คุ้ม MK พันแป๊บเดียว เก็บไปก่อน โอ้ยสุ่ม2ทีใช่ได้ MK พันเลย เกินไปไหม ไม่มีของดีครับ ไม่มีของดี ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนเดี๋ยว ดูก่อนว่าจะไปฟาร์มให้ดูไหมนะเพราะว่าตอนนี้คนเขานั่งสุ่มของกันอยู่ มีอยู่แค่นี้แหละ เซิร์ฟมันเพิ่งเปิดนะครับ มันเขาแก้ไขมานะ โอ้ผมว่าผมดวงดีแล้วแหละไอ้ที่สุ่มได้ปืนพันนะปลาให้ดูนิดหน่อยนะครับก็เดินตรงมานะเดี๋ยวจะตกตรงไหนก็ได้แหละผมว่า เขาตกกันตรงไหนวะนี่เลย ปลา ตกของพวกนี้แล้วกัน กดยังไงวะ กดคลิก นี่กดคลิกทีเดียวนะครับก็สามารถตกได้แล้ว ได้เพจมาต้องกดเพิ่มป่าวะ มันไอ้นี่ไม่ได้เหรอเขาเรียกว่าอะไร AFK มันต้องรอ เดี๋ยวผมรอไปนึงAFK ได้นะครับไม่ต้องกดคลิกก็ได้นะ แม่งง่วงจัดอยากยิงอะเนี่ยง่วงจัด เป็นวัยรุ่น FiveM ไหมตกปลาสวัสดีครับสุดหล่อกดตัวทีสวัสดีครับคนข้างๆเอ้ยเหี้ยไม่ได้เปิดเสียงไมค์อีกเอาแค่นี้เท่านี้แล้วกันเนาะ ESC ไปเดี๋ยวเราไปยิง
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
มา มึงมาขออนุญาตเก็บ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูก
ถึงเราจะเอาเปรียบเขาก็เถอะนะครับเราก็ต้องมีอรรถรสในการเล่น ขออนุญาตเก็บ ตึ๊บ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 ข้างบนนัวมากโอ้ยไอไปแตก <laughs> เราควรตี้ไปดีไหม ไม่ต้องตี้หรอกเดี๋ยวคุมเซิร์ฟไป เอาไม่เอา
อร่อยจนบรรยายไม่ถูก
เดี๋ยวคุมเซิร์ฟไปนะครับ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
มาดิ หันสวน แต่เสียดายนะปืนมันไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่เอ้ย ไม่ค่อยอะไรวะไม่ค่อยมีเสียง
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ผมว่าต้องตีป่ะตีเหอะนะขอเลยขอเล่นง่ายๆหน่อย เออมา
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ตายก็ตายสวยสวยไป สวยเลย ขอเล่นง่ายๆหน่อยแต่ขอไอ้นี่นะรำคาญเสียงไอ้ไปหยอก เข้าไปดิ กลัวอะไร แตก โอ้โหเล่นไงไปง่ายเลยอะ ไม่มีใครไหวแล้วอะเชื่อผมปะ 100% เลยผมจะไม่ตายแล้วต่อจากเนี้ย แต่ขอไม่เก็บนะครับ
อร่อยจนบรรยาย
ช่วยด้วย
ถูกเลย อร่อยจนบรรยาย
เกือบตาย
ถูกเลย
ไอ้ก้าแตกสวย เก็บไปน้อง
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เก็บไป
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
โอ้ปืนมันแรงจังวะ เอามันเพื่อน เพื่อนอะไรล่ะ ข้างหน้าเรามีสองตัวนั้นโหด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 มาก ตายแน่ แตกสวยน้อง ถอย ไอ้นี่เก็บของฟรี นี่เก็บของฟรีฟรีมาก แล้วกูตามมันแบบยันลูกอะ ตามมันแบบไม่พักอะ มาดัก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 ไอ้ไปอยู่ไหน มันจะตายใช่ไหมวะ โอ้แม่งไม่ตายไม่เป็นไร ขึ้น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 โอ้โห ไปเก็บบทอะ แล้วตีไก่ไปไหวทุกเซิร์ฟอะทุกคน เอากูแตกเนี่ยกูแตกเนี่ยเอา เราก็เล่นแค่ 2,000 ไปนะครับ ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไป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 ต่อ มาดิ สุดหล่อไป ต่อยตึงมันไม่ได้ทำช่องนะ มาเล่นร้านเกม ไปกลัวอะไรส่วนดิ ไปอยู่ไหนวะ เอาคนละตัวแม่งอีก ตายนะเอา
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
อยู่ไหนรู้วะ ปืนมันยิงยากขออ้างหน่อย มาดิ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เอ้านี่ไงเม็ดเดียวพอ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ตายนะเอ้าสุดรอ แตก สุดรอโอ้โห แล้วใครไหวอะเล่นกับแม่งเนี่ย ขออวยหน่อยนะครับ น้องผมนะน้องผม
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
มาดิ มาดิ ตัวก็ตายอ่ะผมว่า
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เราทิ้งเซตให้แม่งดีไหม
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
สู้ไหวแล้วเนี่ยทุกคนสามอันเก่านะครับอันเนี้ย ครับ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
หนัวแล้วได้หนัวแล้ว มาดิ แตกสวย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
มาดิ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
แตกวัดสุด แตกมาดิ เดี๋ยววัดสุดไป เปล่าลืมปั๊มยานะ <laughs> ไม่ได้วัดสุดอะไรเลย โอ้โหชิลมาก อุ้ยจะอะไรอ่ะ อะไรวะเราแจกพวกนี้ไปดีไหมเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน ผมให้ ไม่เออดีมากดีมากดีมากเออคนนี้คนนี้คนนี้ คนนี้ ไหนไหนไหน
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เออเทเทเทเออผมให้ผมให้ผมให้ เอาหัวมาไม่ให้ครับ ไปเล่นเอาไปเล่น นั่นแหละ ไปเซตมันแค่เซตอะไรเองอะเซตเนี้ย ไม่แพงหรอกมั้งนะทุกคน อุ้ยแพงนะเนี่ยใช่ปะเซต500เลยปะ เอ้ยหรือ150วะ หรือ300ก็ไม่รู้ผมลืมแล้ว
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย ไปอยู่ไหน ของมีครึ่งแล้วกัน
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ขออนุญาตไม่พึ่งนะ มาดิ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูก
ไปอยู่นู่นไม่เป็นไรขออนุญาตไม่พึ่ง มาเลย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูก
กลัวไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว สวยมันมาแล้วพึ่งก็ได้อะ มาเลย ขออนุญาตเดินสุด แตกสวย เอ้าไม่เก็บด้วยต่างคนต่างไม่เก็บ นี่ไงขออนุญาตเดินสุด โอ้โหตกคู่เลย สุดยอด ไปไหนอะมันอยู่ข้างบนนี่อยู่นี่
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ตายนะ ไม่ตาย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูก
มาดิเอาสุดให้
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เออตายแม่งโคตรถึก อ่ะเก็บไป นั่นแหละเก็บไปเก็บไปให้เก็บให้เก็บ สวนเลยนาย นายสวนแล้วดิ ตัวมันถึกจังวะ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูก
นายไม่สวนเหรอวะ ทิ้งหัวให้ไหม <laughs> อ่ะ มันพยายามเอาหัวหลบผมหรือเปล่า ไปไหนแล้ววะ หายไปแล้ว ไปกัน แตก ตาย แตกหมดตี้ อ่ะให้ ไม่ได้โชว์ skill ซูม
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
โดนรวบแน่ตายแน่ฮึบ เกือบแตก
จนบรรยายไม่ถูกเลย
ฮึบฮึบฮึบเอ้ยค้าง โอ้ค้างตกใจหมด นึกว่าเป็นที่ผม อ๋อเป็นที่ผมเองครับ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว ตาย
อร่อยจนบรรยาย
ไม่ตาย มาดิวัดสุดไหม นายจะวัดสุดกับเราไหม โอเค นายจะเล่นมุมได้ เราให้เล่น เราให้เล่น นายยิงตัวเราไม่เข้าหรอก ทุกเม็ดนะ ไม่ตาย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
อื้อหือ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
มาดิวัดสุดให้แตก ตายนะ สุดรอ หนีละ แตก สุดรอตาย 2,000 ตัว 2,000 อยู่นู่น จะบอกแล้ว 2-1 อะเนี่ย อุ้ย อยากเล่นเซตใหม่บ้างว่ะ ออกตี้เอาไปได้ไหม อุ้ย เข้า2กูรู้เลยเซตอะไร เซตใหญ่มา ไอ้ไป เซตใหญ่มา เซตอะไรไม่รู้เนี่ย เซตอะไรไม่รู้ ไอ้ไป เซตอะไรไม่รู้ แตกแน่ ยังเลยไม่เป็นไร พี่เล่นเอง เองเล่นพันพอ
แล้วเล่นอะไรอ่ะพี่
อยากได้ค้อนบ้างอ่ะ ไปมาไป
ให้ผมเล่นฟันใช่ปะ ไม่แล้วผมเล่นใส่ตัวได้ป่ะเพราะมันฟาดแต่ตัวผม
ได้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 โอ้ยจีชิวเลยอ่ะ
เออ ผมเอา 3,000ไปเล่นนะ
ได้ได้ได้
เพราะไม่ยังไงมันก็ฟาดแต่ตัวผมอ่ะ
มาเลยมาเลย เอาคุยกันไหมฮะ
ผมมีเป่ารีเลือด2ด้วย
อุ้ย ขอด้วย
มีอันเดียว
อะไรเล่นเลย มาเร็ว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 
พี่ไหนพี่ล่อได้เปล่าล่ะพี่ล่อไปดิพี่ล่อไปดิพี่ล่อไปดิ
ไม่ได้ไม่ได้ รอฮะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ยิงอยู่ยิงไม่ดูเนี่ยอยู่กับพี่ พี่รอไปนู่น
ล่อลงมาได้ปะ อุ้ยมีดอย่างแรงพี่มีดแรงเกินพี่
มาดิไป
ตาย
<laughs> ไม่เอ้ยมาดิหายไปไหนวะ อะไรเล่นไอ้นี่เหรอพี่บอกให้เองเล่นพัน
อะไร
เล่น
อู้
แตก เฮ้ยเบาไปไปเจ็บอยู่ไปไป
ชั้นไหนชั้นไหน
ตรงพี่ตรงพี่ตรงพี่
ล่อมาล่อไปหลังเสร็จได้ปะ
ตายนะเอาตายนะ
ถ้าบอกโอ้พี่
ถอยมาดิถอยเองถอยมาดิ
ยิงไม่เข้าเลย
ใช่เหรอ
เออยิงเข้า 3 เองเขาเห็นป่ะ
เฮ้ยพี่ยิงเข้า 11 อ่ะ เห็นเองเหรอ
น่าใช่
เปิดโปรมอง
เออ ชัวร์เลย
ไปเด็กข้ามมาเองก็ได้
น่ะก็เห็นไหมวะ
มาดิ
โอ้เข้าทีละ7พี่อา
โอ้โห 3,000 กับพันนะเนาะ
โอ้ ตาย
เอาไงเฮ้ย
ตายหนึ่ง ไปดิ
โอ้ไปว่าตายว่ะ
ผ่านกระแทงพี่ผ่านกระแทงไม่ตาย
ได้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  ไม่ต้องผ่านกันแทงก็ได้เดี๋ยวพี่แทงให้ มาดิ
เอาตายนะเอาตายนะตายนะตายนะ
<laughs> มาดิเอ้า
กันหน้าผมพี่ชั้นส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 ี่หน้าผม โอ้โอ้จะตาย
ตายนะเอ้า
จะตายพี่ หน้าชั้นสอง
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
หน้าพี่หน้าพี่
หน้าผมหน้าผมพี่เอาไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่บันไดกลาง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหาพี่แล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยปอกมากเลย
จะตายพี่
จะแตกไป
ตายอยู่ ตาย
แตก
เก็บมีด อันนี้เก็บไปพี่อันนี้เก็บไป
ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน
ยิงไม่ได้พี่ยิงไม่ได้หน้าผมหน้าผม
แตก
ตายสวย
สวย โอ้ย แม่งเอ้ยทำไมปอดจังอ่ะ ตายมีอย่างเดียวไอ้ขอเล่นนี่ มาแล้วครับ
ทำอะไรสิ้นอ่ะ
ก็ศึกศักดิ์ศรีนะไอ้ไปอยากเจอไงแบบอยากวัดเวทอะตัวละครเท่ากันนะครับสุดหล่อ
อ้าว3 2 1เริ่ม
ไม่สองอะเล่นแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
ก็รู้นะวัดเวทนะรู้มือนะครับ ไอ้ไปโหดแค่ safe zone เท่านั้นแหละ หนึ่งหนึ่งมันก็ขี้อ่ะ มาดิ ขี้เหม็นน่ะหนึ่งหนึ่งอ่ะ
ยังยัง
ตายยากจังวะ
ไปยังอยู่อ่ะ
โอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนแล้ว
อ้าวแตกบอกแล้วหนึ่งหนึ่งขี้เหม็นอ่ะโอ้
เรียบร้อย
โอ้
ก็นะจบ
แหลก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 
ให้แก้ให้แก้
เออ
โอเค
กา
พี่ผมถึงไปป่ะพี่ผมยิงพี่เข้าน้อยอ่ะ
เข้าอะไร11ไหมเหรอ
ไม่เข้า10
นะไม่ใช่แล้วกูยิงมัน11เหมือนกันครับอย่า
โอ้โห
โอ้ตัวถึกกว่า
มาแล้วครับก็ให้แก้นะให้น้องมัน
เอาเปล่าเปล่า
เออนะ
แก้
มามา
เออนั่นแหละเออนั่นแหละไปตัวดีกว่าที่ผมบอก
มามามา
ตายนะไอ้ไป ศักดิ์ศรีอ่ะ ดูนะครับคนที่โหดเขาเล่นหลังโล่อะเอ้ยเล่นหลังอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ่ะ
ตู้ปอนอ
อะ
นี่ชุดเดียวดูนะครับ
กระเป๋าโกงด้วยนะครับคุณอ่ะมา
โอ้
เฮ้ย ไปเปลี่ยนเป่าก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ
ไม่ครับมาเล่นเลยเล่นเลย
โอเค
มา
อะไร
เฮ้ยโกงอะ เฮ้ยปั๊มตีน มาดิ มาดิ
โอ้เสียงปืนจิ้ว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 อ่ะ โอ้กูน่าจะโดนจะอ้อมอย่างเดียวเลย
เอามาเดี๋ยวมาวัดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยแม่งเอ้ยไป